นี่ครับพี่น้อง แตกไงครับสองแตกครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาหาเห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศเป็นป่าแบบนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็พอแล้วครับ แตกหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เก็บแล้วครับ นี่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆครับ นี่ หาเบิ่งกันต่อครับ นี่ครับแตกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ ยางงามเลยครับ มันกำลังดอกน้อยๆนี่ครับ กำลังดอกบ่ทันใหญ่ปานใดแต่พอมันแตก แตกงามแล้วแม่เนาะ ถมครับถม หม้องนี้มันออกแต่ว่าออกบ่หลายครับปกติ นี่นี่ หากันต่อครับหาจั่งซี้ล่ะ นี่ครับแตกหนึ่ง แตกยาวมานี่ครับ นี่ สามสี่ดอกครับ เก็บแล้วครับ รู้สึกว่ามันเริ่มติ ใหญ่แล้วครับเริ่มติ เริ่มติเฒ่าแล้วครับแต่บ่ทันได้เฒ่าปานใด นี่ครับ นี่ครับ สามสี่ดอก หลายดอกอยู่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ครับ เก็บเห็ดในป่าหญ้าครับพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่งครับ อันนี้ปาดเบิ้งไว้ มันแก่ครับ นี่มันอ่อนอยู่นี่ นี่ครับ หากันต่อ นี่ครับ แตกพูนๆเลยครับพี่น้อง อึ๊บ แตกสูงแล้ว หน้าที่ใกล้เท่าแล้วครับ ลองปาดเบิ่ง อู้ขาวอยู่ครับ นี่ ขาวอยู่ครับพี่น้อง มันหนักดอกใหญ่ซื่อครับ นี่แตกหนึ่ง เงาๆนี่ครับ นี่ นี่แตกหนึ่ง ฝนตกใส่ครับ มันก็เลย แต่บ่ค่อยงามปานใด ฝนตกใส่แต่หลายมื้อแล้วล่ะครับ แต่ว่า มันแตกขึ้นสูงแล้วเนาะ เฮ็ดแตกขึ้นสูงแล้ว มันก็สิแตกบ่ค่อยเห็น นี่ครับ แตกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ มีดอกหน่อยมันพร้อม เสียดาย ถมไว้ครับ อึ อันนี้ป้ายหญ้าครับ มีแต่ดอกเถามาแล้วครับนี่ จะห้อยดอกเถามันนี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ ห้อยคุ้ยยางครับ มันก็เลย โมโหแตกก็เลยเอามีดเขี่ยเบิ่ง ควายมาหากินหญ้านะ นี่ครับแตกหนึ่ง นี่ครับแตกหนึ่ง สองดอก ดีครับแตกหนึ่ง กำลังแตกน้อยๆครับ แตกบ่สูงปานใด หานำกันเบิ่งครับ นี่ครับ แตกสูงแตกสูง นี่ครับ ก็ยังขวดญี่ปุ่นนี่ แตกสูงแฮง เมียนครับ สามดอก ท่านได้เท่าดอก นี่ครับมึนๆอยู่ พอได้เติมกันครับ นี่ครับเก็บไว้เพาะ นี่แตกหนึ่งครับพี่น้อง พี่ครับแตกหนึ่ง นี่ครับแตกหนึ่ง พี่แตกหนึ่งครับพี่น้อง อีกากับห้องก้ากะก้าอยู่ ครับแตกหนึ่ง ฝนตกใส่มันก็เลยแตกบ่ บ่ค่อยเห็นครับ เราค่อยแย่ไปไหนดอก นี่ครับแตกหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง แตกไงครับสองแตกครับ อืม นี่ครับอีกแตกหนึ่ง แตกอย่างงามเลยครับ นี่ครับ สามดอกอย่างงามเลย นี่ครับแตกหนึ่ง สองแตกครับพี่น้อง สามดอก นี่ครับแตกหนึ่ง แล้วก็นี่ครับแตกหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่ครับดอกน้อยๆ สองดอก พี่ครับแตกหนึ่งครับพี่น้อง นี่เป็นยาวๆเลยครับ นี่ครับ แตกปากกลางไง อยู่ผู้เดียวงงๆ เดี๋ยวพาหาครับ นี่ครับแตกหนึ่งครับ ใช่ละ อยู่เลึกครับแตกลึก มีบ่ นี่ครับแตกหนึ่ง นี่ครับ อืม ครับแตกหนึ่ง ครับแตก ใครล่ะ โอ้อยู่ลึกๆ นี่ครับ นี่ครับแตกบางไง ครับแตกหนึ่ง นี่ครับแตกหนึ่ง อยู่ในป่าหญ้า นี่ครับ นี่ครับแตกหนึ่ง พี่ครับลองแตก นี่ครับ แตกหนึ่ง อ่าดอกเป็นไง มันแตกเลยครับ พี่แตกหนึ่ง อ่าแตกนี่ไหม นี่ครับ สามดอก นี่ครับแตกหนึ่ง นี่ครับแตกหนึ่ง ดอกน้อยๆนึง นะครับ นี่แตกหนึ่ง ให้ละดอกมัน ว่าอยู่อย่างลึก